สวัสดีครับวันนี้ช่องเบเจทูนะครับ โหโคตรกระตุก เดี๋ยว แบบ ก็จะไปดูคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ไม่ได้อัปเดตเมืองนี้เลยครับและวันนี้เราก็อยู่กับ รายการซีรีส์สร้างเมืองแบบมั่วๆ อี พี สิบเอ็ดแล้วนะครับผม วันนี้ครับเรา จะเรียกว่าสร้างวันนี้ครับเรามาดูกันเรามา รีวิว เอ่อจะเรียกว่าอะไรดีวะ จะ รีวิว ยานพาหนะในเมืองนี้แล้วกันนะครับผมซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่อันนี้คือหน้าเมืองนะครับ นี่ ตรงเข้ามานี้คือถนนตรงเนี้ย ที่ผมเคยบอกว่าตรงนี้ผมว่างไว้เพราะว่าผมจะมาสร้างอันนี้แหละ และ ส่วนอันนี้คลิปหน้าเดี๋ยวมารอดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ มาครับเราจะมารีวิวกันเลยครับผม เอออาจจะถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ได้มีคลิปออนเลย ก็จะบอกว่า มันจะโทษไอ้ครีมคนเดียวก็ไม่ได้นะ ก็ก็นั่นแหละมันก็ไอ้ครีมมันก็เป็นส่วนหนึ่งอะ เออนั่นแหละมา ส่วนแรกนะครับผม คือผมจะพยายาม ลงคลิปทุกๆอาทิตย์นะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยว อ้าว ครับผมเดี๋ยวนะ เออ โอเค ตรงนี้คือที่ขายอาหารนะอาหารจะเป็นพืชครับ อาหารเนื้ออันนี้คือแบบของคนแบบคนคนขายนะ ครับโอ้ติดติดติดอะไร ตรงนี้จะเป็นห้องนอนของคนขายจะมีเตียงอย่างเดียวนะครับ ไป ต่อไปครับเราจะไปดู สัตว์เลยนะครับผม อะไรพิมพ์ไม่ได้ ตรงนี้มันจะเป็นป้ายว่านกตัวสัตว์ตัวนี้ชื่ออะไรราคาเท่าไหร่หรือว่าเช่าเท่าไหร่ ผมจะมีอยู่กันสามตัวนะครับผมถามว่ามันมีแค่นี้เหรอผมไม่รู้นะคือ ผม ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่อันนะที่สามารถ ขี่ได้แต่ผมเจอแค่สามตัวสองสามตัวเนี่ย มา ต่อไปครับผม อันนี้คือแบบทำส่งสัตว์นะครับผมกลับบ้านนะครับแบบใครมาซื้อ ตรงนี้คือที่ ที่ทดลองขับนะถุยทดลองขี่นะเออถูกแล้ว มาเราจะมาลอง ขี่ให้ดูสักตัวหนึ่งนะคือน้องกระจอกเทศนะครับ เดี๋ยวนะ ขอปรับมุมมองแป๊บ โอเค นี่คือจะเราพาไปตรงนี้นะตรงนี้ผมลืม ช่างมันเถอะ นี่ เราก็ขี่ตามอันนี้เลยนะครับผม อันนี้มันคือ ที่กระโดดที่เอาไว้ทำไมเพราะว่า นี่ ไม่ต้องกระโดดอะ หรือจะกระโดดก็ได้นะครับ นี่ก็จะจบแล้วเราก็จะวนกลับครับ อันนี้คือวิธีวนกลับทางลัดนะครับ โอเคประมาณนี้เสร็จละ คลิปนี้มาสั้นๆแบบไม่ได้ใจความ เราลองปิดระวังครับเดี๋ยวโดนตัวนกกระจอกเทศ แล้วเราก็สามารถเอารถกลับไปได้ถุยเอาสัตว์กลับไปได้เลยนะครับ ถ้ามันมาสั้นจังวะคลิปเนี้ย สั้นแปลกๆก็นั่นแหละเอออะไรเนี่ย อ๋อป้าย ก็ต้องบอกให้เป็นนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกับ อี พี หน้าครับผม ส่วน คลิป ชีวิตจริงก็ต้องรอลุ้นว่า รี จะมาไหม ถ้ามันมาตอนไหนก็จะพยายามถ่ายแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มาก็นั่นแหละ ถ้ามันไม่มาครับผม อาจจะลากยาวมินิเวอร์ เลย เออไปครับอันเนี้ย มันเสร็จไปแล้วประมาณ เกือบ เจ็ดสิบแปดสิบแหละเหลืออีกนิดหน่อยตกแต่งอ่ะเหลือแค่ตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะ นะครับ โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าคืออันนี้แน่นอน เดี๋ยวเรามากันนะครับว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันคืออะไรนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ก็ต้องขอกราบอภัยส่วน ดาวอาถรรพ์คือตอนนี้ยังไม่ขึ้น Diamond ไอ วี เลย รอก่อนนะครับเดี๋ยวจะ กลับเดี๋ยวจะมาทำตามสัญญาแน่นอนครับผม ดาวอาถรรพ์รอหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย Let's go.